ราคาทองวันนี้ล่าสุด และการวิเคราะห์เทรดทอง Forex วันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม 2564 เรามาติดตาม พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม 2564 กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ประกาศเมื่อเวลา 9:28 น.ซึ่งราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวลดลงมาทันทีที่ 50 บาทจากเมื่อวาน ถือว่าตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นมานะครับ ราคาทองก็ค่อยๆ ปรับตัวลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นช่วงขาลงของราคาทอง ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ 27,700 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 27,800 บาท มาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,794 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 27,197 บาท 4 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,300 บาท มาดูกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักทองมาเริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อนนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 4,038 บาท ราคาทอง1สลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,575 บาท ราคาทอง2สลึง หรือราคาทอง50 สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,650 บาท ราคาทอง1บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 28,800 บาท ราคาทอง2บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 1,000 บาทจะรวมเป็น 57,600 บาท ราคาทอง5บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 2,500 บาทจะรวมเป็น 144,000 บาท มาปิดท้ายกันที่ราคาทอง10 บาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 5,000 บาทจะรวมเป็น 288,000 บาท และจากราคาทองในประเทศ เราจะไปต่อกันที่ราคาทองคำโลกนะครับ สำหรับราคาทองโลกนะครับ เราจะมาดูกันที่เว็บไซต์ forexfactory.com เว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวประกาศที่จะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินหลักของโลก เรามาเริ่มกันที่ข่าวในวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคมนี้นะครับ โดยจะโฟกัสข่าวที่ Impact ตั้งแต่ข่าวในกล่องสีส้มไปจนถึงสีแดงและโฟกัสข่าวในข่าว USD หรือเงินดอลลาร์เป็นหลักนะครับ โดยข่าวที่ประกาศ เกี่ยวกับเงินสกุลดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งของบ้านเราเป็นต้นไป และเป็นข่าวกล่องสีแดงนะครับ ข่าว Prelim GDP นะครับ ซึ่งเป็นการประกาศตัวเลข GDP รายไตรมาสนั่นเองนะครับ ก็ตัวเลขครั้งที่แล้วนะครับ ประกาศอยู่ที่ 6.5% ส่วนตัวเลขคาดการณ์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ 6.7% นั่นเอง ส่วน อีกหนึ่งข่าวนะครับที่จะประกาศ ในเวลาเดียวกันนะครับ Unemployment Claim หรืออัตราการเรียกร้องสวัสดิการการเลิกจ้างนะครับ ตัวเลขครั้งที่แล้วอยู่ที่ 348K นะครับ ส่วนตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 345K สำหรับตัวเลข อัตรา การเรียกร้อง การเลิกจ้างนี้นะครับ ตัวเลขที่ดีนะครับ ควรจะเป็นตัวเลขที่ลดลงนั่นเองนะครับ ก็คาดว่า ทั้ง 2 ตัวเลขที่ประกาศในเวลาเดียวกัน จะ ส่งผลดีต่อสกุลเงินดอลลาร์และทำให้ราคาทองและโลหะเงินนั้นลดลงนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์แต่ตัวเลขที่แท้จริงจะออกมาเป็นยังไง และจะส่งผลยังไง อันนี้ต้องรอติดตามในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนอีก 1 ข่าวนะครับที่น่าสนใจและเป็นกล่องสีแดง แต่ว่าจะประกาศในช่วงเวลา ทั้งวันนะครับ แล้วก็มีผลต่อทุกสกุลเงินเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นข่าว Jackson Hole Symposium นะครับ ก็ข่าวนี้ต้องไปดูรายละเอียดข่าวกันนะครับ ตัวเลขทางสถิติไม่มีแจ้งไว้นะครับ ยังไงต้องดูรายละเอียดข่าวแล้วก็ต้องติดตามนะครับว่าจะประกาศในช่วงเวลาไหนนั่นเอง สำหรับคนที่ เข้าออเดอร์ที่ ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ก็ต้องพักไว้ก่อน แต่ถ้าหากว่าเข้าออเดอร์แล้วก็ต้องเข้าด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าข่าววันนี้ก็เป็นข่าวที่แรงนะครับ และจากข่าวในเว็บไซต์ forexfactory.com เราจะไปต่อกันที่ การวิเคราะห์ทางเทคนิคกับโปรแกรม MT5 กันต่อครับ สำหรับการวิเคราะห์เทคนิคกราฟนะครับ เราจะมาดูกันที่โปรแกรม MT5 หรือโปรแกรม MetaTrader 5 นะครับ เริ่มที่กราฟราคาทองกันก่อนกราฟ XAU เทียบกับ USD ใน Time Frame S1 กราฟราคาทองเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งกราฟช่วงนี้นะครับก็มีการผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าจะยังอยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดจากแนวรับแนวต้านสักทีเดียวนะครับ เราจะย่อให้เห็นชัดๆนะครับ ซึ่งแนวรับแนวต้านก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ ในกรอบนะครับ แล้วก็คาดว่ายัง sideway ต่อเนื่องนะครับสำหรับกราฟราคาทองในช่วงวันนี้นะครับ แต่ว่า ช่วง 1 ทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมีการผันผวนของกราฟค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าหากว่าใครเข้าออเดอร์ตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการเข้าเทรดแบบระยะสั้นจะดีกว่านะครับ จาก 1 ชั่วโมงเราจะไปดูให้เห็นกันชัดๆใน Time Frame S4 นะครับ Time Frame 4 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าเป็น sideway up นะครับ ก็มีการพักตัว แต่ว่าถ้าหากว่า ดีดตัวขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะดีดตัวขึ้น เพราะว่าสัญญาณก็เริ่มมาแล้วนะครับ ในช่วงกลางวันนี้นะครับ ส่วนในช่วง ตั้งแต่ 1 ทุ่มที่มีข่าวเกี่ยวกับ การประกาศตัวเลข GDP นะครับ ก็ อาจจะใช้วิธีการออกออเดอร์ไปก่อน หรือว่าอาจจะมีการตั้ง stop loss ให้ ชัดเจนนะครับว่าเรา รับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับการเข้าออเดอร์ ราคาทองวันนี้ครับ เอาละครับ จากราคาทองเราไปต่อกันที่กราฟโลหะเงินกราฟ XAG เทียบกับ USD กราฟโลหะเงินเทียบกับ สกุลเงินดอลลาร์ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกับกราฟราคาทองนะครับ จะผันผวนอยู่ในกรอบนะครับ ซึ่งไม่หลุดจากแนวต้านแล้วก็แนวรับนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะ sideway up นั่นเองนะครับ แต่ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเมฆแล้วก็คาดว่ายังเป็น sideway ต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่ารอปัจจัยที่มากระทบในค่ำคืนนี้ แล้วก็การประกาศจากคุณแจ็คสันนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าอาจจะประกาศในเวลาเท่าไหร่ ก็คาดว่าจะ ประกาศในช่วงตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ วันนี้ จะมีการผันผวน ของกราฟทั้งราคาทองและโลหะเงินค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ตัวเลขที่ประกาศนั่นเอง เอาละครับ มาดูที่ Time Frame S4 ครับ สำหรับโลหะเงินครับ ก็ยังเป็น sideway ต่อเนื่อง แล้วก็วันนี้คาดว่ายังเป็น sideway แต่คาดว่ายังเป็น sideway up นั่นเอง การเข้าออเดอร์เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเล่นระยะสั้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ และนี่ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟราคาทองและโลหะเงินสำหรับวันนี้ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับราคาทองวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่การรายงานราคาทองในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ